สวัสดีค่ะ ทำง่ายอร่อยจริงวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำขนมกุยช่ายนะคะ ก็จะมีสองไส้นะ ก็คือไส้กุยช่ายกับไส้หน่อไม้ ก็หายไปสักพักหนึ่งนะ ไม่ได้ลงคลิปใหม่เลย เพราะว่าพอดีมีน้อง แต่ตอนนี้เนี่ยก็แข็งแรงดีแล้วนะคะ ก็จะเริ่มทยอยทำคลิปลงให้ได้ดูกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจแล้วก็ ทุก Subscribe นะคะ ขอบคุณจริงๆนะ ทำให้มีกำลังใจทำคลิปต่อเลยนะ โอเค วันนี้ก็จะมาทำแป้งกุยช่ายให้ดูก่อนนะคะ มาเริ่มผสมแป้งกันเลยนะคะ ตอนแรกเลยก็ใส่แป้งข้าวโพดนะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเนี่ยจะใช้ถ้วยอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเอาถ้วยที่มีขนาดเท่ากันละกัน แป้งข้าวโพดหนึ่งถ้วย แป้งมันหนึ่งถ้วย แล้วก็ <coughs> น้ำมัน น้ำมันพืชนะคะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าเนี่ยก็ใช้สาม ถ้วยตวง ก็คือใช้ถ้วยที่เราตวงแป้งนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็อย่าลืมใส่เกลือนะ เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชา ให้แป้งมันมีรสเค็มนิดๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรากวนให้เข้ากันแป๊บหนึ่งแล้วเราจะเอาไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะพอเราคนให้แป้งละลายนิดหน่อยเนี่ย เราก็มาตั้งไฟนะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็กวนแป้งไปจนกว่าแป้งจะสุก ต้องใช้ไฟอ่อนนะ อย่าใช้ไฟแรง พอเรากวนแป้งไปได้สักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะมีส่วนของแป้งที่เริ่มสุกเนี่ย มันก็จะเริ่มหนาขึ้นมา เป็นก้อน อย่างนี้นะคะ ก็กวนไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อนนะ เสียงช้อนอาจจะรบกวนนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่อยากใช้ไม้พายนะ ใช้ช้อนดีกว่า พอช่วงที่แป้งเริ่มหนาขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องคน คนเร็วๆ คนอย่าหยุด คนให้ถึงก้นหม้อเลยนะคะ ไม่งั้นส่วนที่มันติดก้นหม้ออยู่มันอาจจะไหม้นะ ตอนนี้แป้งเราก็ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะ อย่าใช้ไฟแรง สังเกตยังไงว่าแป้งได้ที่ก็คือเนี่ยค่ะ มันจะเริ่มยืดติดขึ้นมาละ แล้วตัวแป้งก็จะเริ่มมีความใส อ่ะอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพักแป้งให้เย็นก่อนนะ แล้วค่อยมาปั้น พอเรากวนแป้งเสร็จแล้วเราเอามาพักเอาไว้ให้แป้งเริ่มเย็นนะคะ เราก็จะมานวดอีกทีหนึ่งนะ ก็คือ ใช้แป้งมันโรยลงไปนิดหน่อยไม่ให้มันติดมือ ข้างล่างเนี่ยที่ไม่ไม่ได้โดนแป้งมันเนี่ยค่ะ ก็จะติดมือนะ แล้วก็ ค่อยๆเอาแป้งมันโรยลงไป คือมันจะติดมืออยู่แล้วนะคะ สูตรนี้ แต่ว่าเราก็ใช้แป้งมันเป็นแป้งนวลนะ แล้วก็ค่อยๆโรยลงไปแล้วก็นวด นวดแล้วก็พักทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้แป้งมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็จะมาทำไส้หน่อไม้กันนะคะ ก็เริ่มจากตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ให้น้ำมันร้อนนะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยก็เอากุ้งแห้งใส่ กุ้งแห้งที่เราต้มมาไว้อะนะคะ ก็ใส่ลงไปผัด อันนี้เราไม่ได้ใส่กระเทียมนะ พอผัดกุ้งแห้ง ไปสักแป๊บหนึ่งละ ก็เอาพริกไทยป่นนะคะ ใส่ลงไปนิดนึง ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ อันนี้พริกไทยป่นก็คือประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวสูตรจะลงไว้ให้อีกทีหนึ่งนะ ก็เอาพริกไทยใส่ลงไป ผัดให้หอม พอพริกไทยหอมแล้วนะคะ ก็เอาหน่อไม้ใส่ หน่อไม้นี่ก็คือเราก็หั่นเต๋าไว้นะ ใครชอบเล็กชอบใหญ่ก็ตามใจได้เลย อันนี้เราไม่ต้องผัดนานนะ เราก็แค่ผัดให้สุกนิดหน่อยก็พอ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว ประมาณสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายใส่นิดหน่อยตัดรสก็พอนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่พริกไทยที่ เราเก็บเอาไว้เมื่อกี้ลงไป ถ้าใครชอบรสพริกไทยจัดๆขึ้นมานะคะ ก็เพิ่มพริกไทยได้นะ สูตรมันก็ไม่ได้ตายตัวนะคะ เอารสชาติที่เราชอบ เสร็จแล้วเราก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่ง จริงๆแล้วอ่ะสูตรนี้ใส่เห็ดหอมได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากใส่เห็ดหอมด้วยก็คือเอาเห็ดหอมแช่น้ำแล้วก็หั่นจะหั่นเต๋าหั่นฝอยหั่นบางอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เอาเห็ดหอมมาผัดก่อน พอผัดหอมเสร็จแล้วก็ค่อยเอากุ้งแห้งลงไปนะคะ แล้วก็เติมพริกไทยเติมหน่อไม้ไป ได้เหมือนกันนะ พอ <coughs> เริ่มสุกปุ๊บก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องผัดนานเนาะ เพราะว่ากุ้งแห้งเราก็ต้มมาแล้ว หน่อไม้ก็ผัดแป๊บเดียวนะคะ เสร็จละ ตอนนี้เราก็มาทำไส้กุยช่ายกันนะคะ ก็เริ่มจากเอาใบกุยช่ายเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดนะ ล้างเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปผึ่งลม หรือว่าเอาทิชชู่มาซับให้น้ำมันแห้งนิดนึงนะคะ ไส้มันจะได้ไม่แฉะ ก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาหั่นนะ ความยาว ของกุยช่ายเนี่ยเอาตามชอบใจเลยนะคะ บางคนเนี่ยชอบแบบไส้ละเอียดละเอียดเขาก็จะหั่นสั้นหน่อยนะ พอเราหั่นกุยช่ายเสร็จเนี่ยเราก็จะมาปรุงกันนะคะ ก็คือเริ่มจากเกลือป่นนะ เกลือป่นก็ประมาณ ปลายช้อนชาพอนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำกุยช่ายเยอะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเนี่ย ก็ใส่ตัดรสไปก็ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาเนี่ยก็แค่ ปลายช้อนพอนะ อย่าใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเนี่ยกุยช่ายมันจะเฟื่อน พอเสร็จแล้วก็คลุกเดี๋ยวนะ คลุกเลย ระหว่างนั้นเนี่ยก็เอาน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ที่เราเจียวไว้ วิธีเจียวกระเทียมง่ายๆด้วยไมโครเวฟ มีคลิปอยู่นะคะ ลองไปดูกันนะ อันนี้ก็ใช้ไมโครเวฟเจียวนะ แต่ว่าแยกตัวกระเทียมออกไปละ ตัวกระเทียมนี่ ตัวกระเทียมที่เจียวจากในไมโครเวฟนะคะ กรอบๆเลยนะ ลองไปดูคลิปเก่าได้นะคะ ก็เอาน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมเอาไว้อะค่ะ ใส่ลงไป ในตัวกุยช่าย อันนี้กุยช่ายไม่เยอะก็ใช้ประมาณ สี่ช้อนชา นะคะ เสร็จแล้วก็คลุก สูตรนี้เราจะไม่บีบใบกุยช่ายนะคะ เดี๋ยวเราคลุกแล้วก็จะพักเอาไว้นะ แล้วก็จะไปทำแป้งกุยช่ายต่อเลยค่ะ คลุกให้เข้ากัน เบกกิ้งโซดาเนี่ยเราใส่ลงไปก็เพื่อทำให้ตัวสีของใบกุยช่ายเนี่ยมันจะไม่ดำนะคะ มันก็จะเขียวอยู่ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเกินนะ มันจะเฝื่อน แค่นี้ค่ะ ปรุงง่ายๆนะ เป็นสูตรแบบคนโบราณนะ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ พอคลุกเข้ากันแล้วเนี่ยก็พักตัวไส้กุยช่ายเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะสลดลงหน่อยนึงนะ แต่ว่าเราไม่ได้คั้นมันออกก็คือเราไม่ต้องกรองน้ำนะคะ อพอแป้งที่เราพักเอาไว้จนเย็นเย็นแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเหนียวติดมือนะ ก็คือต้องโรยแป้งนวล แล้วก็ปั้นได้ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ขยัน <laughs> ให้เอาแป้งเนี่ยไปชั่งน้ำหนักก่อนนะว่าก้อนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ก็ยี่สิบห้ากรัมสามสิบกรัมแล้วแต่ว่าใครชอบใหญ่เล็กนะคะแต่อันนี้ขี้เกียจก็จะกะเอาก็เด็ดแป้งขึ้นมาประมาณนี้นะ <coughs> แล้วก็อย่าลืมโรยแป้งนวลด้วยนะคะไม่งั้นมันจะติดนะ เสร็จแล้วก็จะต้องมากลึงให้แป้งมันแบน ถ้าใครมีตัวไม้กลึงที่เป็นไม้เล็กใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้อันใหญ่นะมันเกะกะ ก็ กลึง <coughs> ให้มันแบน แล้วก็ถ้าติดก็เอาแป้งนวลใส่ ถ้าใครชอบบางก็กลึงบางไปเลยนะคะแต่ก็ระวังมันแตกนะ อะพอได้ประมาณนี้แล้ว เอาจะปั้นให้ง่ายเนี่ยเราก็ใช้ถ้วยมาตั้งไว้ เอาแป้งใส่ลงไป แล้วก็ใส่ไส้นะคะ ไส้ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปนึ่งเดี๋ยวมันจะแตกนะ ใส่พอประมาณ เสร็จแล้ววิธีจับจีบก็คือ เราหยิบขึ้นมา แล้วก็พับจีบ ไปเรื่อยๆนะคะ ทบไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครจะชอบจีบใหญ่จีบเล็กก็จับจีบตอนนี้ได้เลยนะ หมุนไปเรื่อยๆ ตรงจุกมันนะคะ ไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแป้งมันหนาเกินเนี่ยเราสามารถเด็ดออกได้นะคะ เด็ดปลายแป้งออก แต่ถ้าใครชอบกินแป้งหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรก็คือจับมาทบปิดไว้ได้เลย เอาให้มิดนะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ อีกด้านก็จะเรียบนะคะ ปิดตัวขนมให้มิดนะ คราวนี้จะใส่หน่อไม้ ไส้หน่อไม้บ้างนะ ก็อย่าไปใส่ไส้ให้มันเยอะมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปนึ่งแล้วเนี่ยมันจะแตกนะ เอาให้พอดีกับขนาดแป้งเรา เสร็จแล้ว เราก็มาห่อมาจับจีบนะคะ ก็แปะ ใครจะเอาชอบจีบทีจีบใหญ่จีบเล็กก็คือจับได้เลย ส่วนหัวจุกของแป้งเนี่ยค่ะ ถ้ามันจะเหลือเยอะเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าตอนเราเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเด็ดออกได้ถ้าเราไม่ชอบนะ กดให้มันติดกันแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนึ่งได้แล้วนะ ทยอยนึ่งเอา อ่ะ พอสุดแล้วเนี่ย ถ้าหัวมันเหลือเยอะ ไม่ชอบแป้งเยอะนะคะ ก็เด็ดออก แล้วก็จับให้ตัวแป้งเนี่ยมันปิดให้สนิท ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมใส่ลังถึงเอาไปนึ่งนะ เสร็จแล้วเราก็จะมานึ่งตัวกุยช่ายที่เราปั้นไว้นะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ แล้วก็เอากุยช่ายที่เราปั้นไว้เนี่ยลงนึ่ง ปิดฝานะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะ ก็นึ่งไปแปดนาทีนะคะ ประมาณแปดนาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ตัวกุยช่ายที่เรานึ่งไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันยังร้อนอยู่นะ แต่ว่าตอนที่ยังร้อนเนี่ยก็เอาตัวน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมมาไว้อะค่ะ เอามาทา มันจะได้ไม่ติด ทาตอนร้อนเลยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกระเทียมก็น้ำมันธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าจะเป็นตัวกระเทียมเจียวมันก็จะหอมๆ ขนมกุยช่ายที่เราทำไว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นไส้ผักนะ อันนี้ก็เป็นไส้หน่อไม้ ลองทำกันดูนะ ไม่ยากเลย ทำทานเองก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไส้ข้างในกัน อันนี้จะเป็นไส้ผักนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นไส้หน่อไม้ ไส้หน่อไม้มันก็จะอ้วนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้มันหนานะ ถ้าเกิดใครชอบก็ราดซีอิ๊วดำหวานก็ได้นะคะ มันจะมีซีอิ๊วดำหวานที่เป็นรสหวานไม่มีรสเค็มเลยนะ ก็เอามาราดก็ได้หรือว่าจะทำน้ำจิ้มเปรี้ยวก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือถ้าใครมีคอมเมนต์อยากสอบถามพูดคุยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ